สวัสดีครับผมรายการ ZosterTV นะครับนี่ก็จะมาเล่นเกม FIFA Online สามนะครับผมก็มาเล่นอีกแล้วนะก็จะมาเปิดของฟรีแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ออกก็ของเปิดของฟรีตีบวกนะครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรครับผมก็ใครแนะนำก็ช่วยแนะนำนะครับผมใต้คอมเมนต์เลยครับผมเฮ้ยใต้ description เลยครับผมก็เอาไปเปิดรับของฟรีก่อนครับผมเฮ้ยอย่าลืมบอกไปนี่โปรโมชั่นนี้นะครับผมอันนี้เลยนะครับผมเกลเป็นแคสนะครับผมเหมือนเดิมครับแต่นี้บวกสามคนเดียวนะครับผมได้เงินสามเอ้ยได้เงินห้าล้านนะครับผมสองสิทธิ์ต่อหนึ่ง ไอ ดีเหมือนเดิมครับผมเราแลกสองสิทธิ์นะครับผมโอเคเราไปรับของก่อนดีกว่าผมเอ้ยไปรับของกันก่อนดีกว่านะครับผมไป let's go โอเคครับผมของนี่ครับผมเราได้มานะครับผมโอเคครับผมกดรับก่อนดีกว่าโอเคครับผมเราก็รับของนะครับผมสองอันนี้นะครับผมแล้วก็เงินอีก สิบ เอ็ม นะครับผมเราก็เปิด สิบ W ก่อนดีกว่าผมว่านะ สิบ W น่าจะได้ตัวไม่เอ้ย อินโกอินเดี๋ยวได้อินโกอินครับผม <laughs> ตอนแรกราคาแม่งยังไม่ขึ้นตอนนี้ขึ้นแล้ว สองร้อย เอ็ม อ๋อนี่บวกสามนี่ว่าโอเคขอสักยี่สิบ เอ็ม ขึ้นเหมือนเดิมครับผม อันนี้ขอ ยี่สิบ เอ็ม นะ ไม่ขอ สิบ เอ็ม แล้วนะครับผม ขอ ยี่สิบ เอ็ม ขึ้นครับผม กดเลขหนึ่งครับ ไปเลยครับ โหเจ็ดล้านตอเลส ไม่ค่อยแจ่มแมวแวววับนะครับผม โห อยู่ล่างๆเลยวะแม่งเอ้ย ไป ไปต่อไปครับผม ไป ขอดีๆ เอาค้างอีก อู้สิบแปดล้าน ก็พอได้ครับผม พอได้ ก็ยังไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ของฟรีครับผม ไม่เป็นไรครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม ไปโดยส่วนพวกยูเลยก่อนเลย เอ้ยต่อเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมพวกยูก็โรเบโตคาร์ลอสนะผมอย่างเช่นเคยนะครับผมบวกสามเฮ้ยโรเบโตคาร์ลอสอยากได้มากๆเลยครับผม ขอเถอะ <laughs> ไม่ให้หรอกมั้ง ไม่ผมไม่เคยได้ตัวดีเลยเลย <laughs> อยากได้มากโอเคครับผม ไป กดเลยไป
Moving at the speed of sound.
โอ้สามเอ็ดล้านออกมาเฮ้ยดีใจเลยครับเย้สามสิบเอ็ดล้านเว้ยด็อกบาร์มาเฉยก็ได้อยู่ครับผม ก็ยังไม่ค่อยแจ๋วอ่ะ ขออิซากิขึ้นได้ไหมอิซากิขึ้นอ่ะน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 ะครับผม ขอเถอะเฮ้ยไปผมกดดาวไป โอ้แฟงน้ำแฟงลำบากแฟงลำบากโอ้โห สั่งวิบวับเลยครับโอเคครับผมตั้งแต่เราเปิดได้มาหกสิบครับผมประมาณหกสิบโอ้ยก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมเปิดของฟรีครับผมก็พอใช้ได้นะผมสำหรับของฟรีนะครับผมก็โดนไม่ค่อยดีหรอกครับผมแต่ก็พอถูไถ่นะครับผมสำหรับดวงของผมนะครับผมก็พอผ่านไม่ได้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วคลิปนี้ครับผมเปิดของฟรีครับผมให้คนอื่นรู้ด้วยนะผมว่าเปิดได้ตัวดีกันดีนะครับผมก็ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผม